สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้พี่เดินมาที่ทะเล จนมาถึงตรงนี้เลยค่ะทุกคน นี่ตรงที่เขาเล่นน้ำกันเนาะ นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ FC นี่ให้ห้องน้ำเข้า มีห้องน้ำเข้า มีที่นั่งเล่นแบบนี้นะคะ คือทะเลบ้านเขานะคะ และก็ถังขยะเนาะ ถ้าใครมาก็พาลูกหลานมา มานั่งเล่น มานั่งกินก็กินกันเอง ก็ย่างกัน แล้วก็เก็บกวาดให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะ FC ต้องเก็บกันเองนะคะ FC ที่ช่วยรักษาความสะอาดของทะเลเราเนาะทุกคนเนาะ ก็มีสนามเด็กเล่นด้วย แล้วก็มีนี่ที่นั่งเล่น แล้วก็ที่ก่อไฟอยู่ตรงนี้นะคะ FC นี่คือบ้านของเขานะคะ FC นี่ เมื่อก่อไฟแล้วก็ดับไฟให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่คุณจะกลับนะคะทุกคน คนที่กลับคนสุดท้ายนะ ที่นั่งย่างตรงนี้ก็ต้องมาดับไฟและเอาน้ำใส่นะคะ นี่ เอาน้ำใส่เนาะ เพื่อป้องกันไฟป่าเนาะ ก็มีหลายจุดเลยนะคะ ที่ก่อไฟนะคะ สามารถที่จะก่อไฟร่วมกันนะคะ กับไอ้เพื่อนคนอื่นๆ นะคะทุกคน และก็นี่ค่ะ นี่ก็ที่ก่อไฟอีกที่หนึ่งค่ะ FC นี่ ก็สามารถที่จะก่อกันสองครอบครัวเลยนะคะ FC นี่คือทะเลบ้านเขานะคะ ก็จะไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะทุกคน ทุกคนจะมาที่นี่ก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดกันนะคะ FC ห้ามทำสกปรกนะคะ ก็จะมีที่ให้นั่งเล่น แล้วก็สนามเด็กเล่นตรงนั้นก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ FC ที่สามารถที่จะก่อไฟหรือปิ้งอะไรกินเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้เราพามาคนเดียวด้วยนะคะ FC กล้ามากนะ Wanapa นี่ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้ดู นี่คือที่เรานั่งฮุกกันเนาะ เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็ต้องคนมาเต็มแน่เลยค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะมาวันเสาร์นี้ถ้าแดดออกเนาะ เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าคนเยอะขนาดไหนเนาะ ว่าฝรั่งเขาจะมาอาบแดดกันนะคะ FC โอเคค่ะ FC นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็มีหลายห้องเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีที่นั่งเล่นหรือนอนอาบแดด หรือว่าเด็กเล่นก็จะอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ห้ามปล่อยให้ลูกไปเล่นน้ำคนเดียวนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะมีไอ้อะไรนะ เขาเรียกที่ช่วยชีวิตนะคะ ที่คนจมน้ำหรืออะไรนะคะ เขาก็จะมาคอยสังเกตการณ์คอยช่วยเหลือนะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปสั้นๆ นะคะ กับชายทะเลของเดนมาร์กเนาะ เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดกันเองนะคะ ไม่มีใครมารักษาความสะอาดให้เรา คนสุดท้ายก็เลิกก่อไฟแล้วก็เอาน้ำมาดับไฟเองเลยนะคะ แล้วก็เก็บสัมภาระหรือว่าอะไรที่ของคุณกินครั้งสุดท้ายเอาโยนทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ ถังขยะก็อยู่นั่นนะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย